มีผู้ชาย3คนนะครับกำลัง ทำงานแกะสลักหินอยู่นะครับถ้าเราถามผู้ชาย3คนนี้นะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ถามชายคนที่1ชายคนที่1อาจจะตอบว่าเขากำลังทำงานหาเงินอยู่ ถามคนที่2นะครับเขาอาจจะตอบว่าเขากำลังแกะสลักหินอยู่ถามคนที่3นะครับ เขาอาจจะตอบว่า เขากำลังสร้างมหาวิหารอยู่3คนนี้นะครับให้คำตอบที่ความหมายแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับคนที่1นะครับเขาอาจจะมองแค่ว่างานที่เขาทำนะครับเป็นงานที่ทำไปเพื่อหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆนะครับส่วนคนที่2นะครับดีหน่อยนะครับเขาก็อาจจะเห็นว่าไองานที่เขาทำเนี่ยเขากำลังแกะสลักหินนะครับเขากำลังทำงานที่ได้รับจ้างมาส่วนคนที่3นะครับ เขาอาจจะแกะสลักหินก้อนนั้นอยู่ก็จริงนะครับแต่เขาเห็นภาพใหญ่นะครับว่าหินก้อนที่เขากำลังแกะสลักอยู่นั้นนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิหาร3คำตอบนี้นะครับทำให้เห็นได้ชัดเจนในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับว่าคนแต่ละคนนะครับมองเห็นสิ่งที่ตัวเองทำในมุมมองที่แตกต่างกันขนาดไหน คำว่า Vision นะครับนั่นก็หมายถึงภาพของอนาคตนะครับ Image of the future นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องจินตนาการถึงนะครับสิ่งที่ตัวเองต้องการจะเห็นในโลกเบื้องหน้า สิ่งที่ตัวเองต้องการจะเห็นโลกเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ภาพปัจจุบัน มีปัญหาแบบนี้หลังจากที่เขาทำธุรกิจเพื่อสังคมตรงนี้ขึ้นมาโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร การเขียนวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของธุรกิจเพื่อสังคมนะครับก็จะทำให้ทุกๆคนที่มาร่วมงานนะครับรวมทั้งคนที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น Keep it short and simple ก็คือเขียนให้มันสั้นแล้วก็เรียบง่ายเข้าไว้นะครับ Keep it simple and straightforward นั่นก็คือเขียนให้มันง่ายๆและชัดเจนให้มากที่สุด Keep it small and simple นั่นก็คือเขียนให้มันสั้นๆเล็กๆนะครับแล้วก็ชัดเจนมากๆตัดลดทอนอะไรต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับให้เหลือแต่แก่นที่สำคัญจริงๆเท่านั้นเมืองไร้สุนัขจรจัดไทยไร้บุหรี่ครัวของเด็กยากไร้น้ำใสไร้ผักตบตลาดวิเศษของเด็กพิเศษ คนที่เป็นผู้ก่อตั้งก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าวิสัยทัศน์ของตัวเองนั้นต้องการทำให้เกิดสิ่งใดขึ้นในสังคมนะครับรวมทั้งคนที่เป็นผู้ร่วมงานหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับพอได้มาได้ยินวิสัยทัศน์ขององค์กรก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าองค์กรนี้อยู่เพื่ออะไร ข้อดีของการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วก็ถ้ามีการแบ่งปันให้กับผู้ร่วมงานนะครับทีมงานแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็จะทำให้องค์กรที่เรารันอยู่เนี่ยครับไม่ใช่เป็นองค์กรของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับจะเป็นองค์กรของทุกๆคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขารู้สึกว่าองค์กรเนี้ยเป็นองค์กรของเขานะครับเขาก็จะทำงานเขาก็จะทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้พันธกิจนั้นๆประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับก็เหมือนกับการที่เราเห็นภาพมุมสูงนะครับหรือ bird eye view นะครับการที่มีวิสัยทัศน์ก็เปรียบเสมือนเราเห็นป่าทั้งป่านะครับมันก็จะทำให้เรารู้ว่าวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนะครับควรจะไปทางไหน หลังจากเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วเราก็มาวางพันธกิจนะครับพันธกิจก็คือสิ่งที่จะต้องทำการที่เรามีวิสัยทัศน์ชัดมันก็จะทำให้เราแตกกิจกรรมหรือ mission ที่เราจะต้องวางภารกิจต่างๆที่องค์กรจะต้องทำได้ชัดเจนขึ้นการที่จะทำให้กรุงเทพไม่มีสุนัขจรจัดต้องมีพันธกิจอะไรบ้างพันธกิจที่1เราจะสำรวจสุนัขทุกเขตในกทมภายใน1ปีทำเป็นสถิติให้ชัดเจน 2. สื่อสารกับคนกทมถึงปัญหาสุนัขจรจัดอบรมลดสุนัขจรจัด 100,000 ตัวภายใน 1 ปี 3. ขอทุนสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐ 1 ล้านบาทในปีแรก 4. ทำสินค้าเพื่อสังคมขายภายใน 1-2 ปีแรก สร้างรายได้จากการขาย 1 ล้านบาท 5. สร้างนวัตกรรมขจัดสุนัขจรจัดภายใน 3 ปี 6. ขยายพันธกิจรักสุนัขกับ 10 องค์กร มีอยู่ 6 พันธกิจเพื่อที่จะทำให้ วิสัยทัศน์ของเราเป็นจริงนะครับ หลังจากเรารู้ว่าเรามี 6 พันธกิจ มันก็จะทำให้เราสามารถวางได้นะครับว่าเราจะต้องมีทีมงานกี่ทีมงานเพื่อที่จะมาทำให้พันธกิจแต่ละพันธกิจประสบความสำเร็จได้ และในแต่ละทีมนะครับก็จะสามารถวาง activity หรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อทำให้พันธกิจสำเร็จและลุล่วงไปได้ดี นักธุรกิจเพื่อสังคมจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้ว ถ้าเราสามารถแบ่งปันวิสัยทัศน์ นั้นให้กับคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ให้เห็นวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเช่นเดียวกันกับเรานะครับ ก็จะทำให้ทุกคนมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเดียวกัน การที่ทุกคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน ก็จะส่งผลต่อการที่ทุกคนจะทุ่มเททรัพยากรให้กับการแก้ปัญหานั้นๆ ได้อย่างเต็มที่นะครับ